รถ Mazda หนึ่งจุดหก เปลี่ยนชุดตู้แอร์ แปด รายการ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร รถเสร็จ พร้อมส่งงานครับ รถ Mazda สาม เครื่อง หนึ่งจุดหก หลังเปลี่ยนชุดตู้แอร์ แปด รายการ มีตู้แอร์ Expansion Valve Dryer นะครับ แล้วก็กรองแอร์ O-ring ทั้งหมด สิบ ตัว หลังซ่อมนะครับ เติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะครับ มาตรฐานจากญี่ปุ่นให้ เช็คก่อนซ่อมตอนเช้านะครับ เดินเบาก็ได้ที่ ห้า องศานะครับ หลังซ่อมก็ได้ ห้า องศา อุณหภูมิตอนเช้าประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับ ตอนบ่าย สามสิบเอ็ด ร้อนขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ความเย็นในรถยังได้เท่าเดิมนะฮะ ห้า องศา ค่าความร้อนระบบแอร์เดินเบาก็ปกติครับเร่งเครื่องแอร์ตัดนะครับ พร้อมทำงาน ค่าความร้อนระบบแอร์อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ความเย็นลงมา หก องศา แอร์ตัดครับ พอครับ เสียงเครื่องยนต์เสียงการทำงานระบบแอร์ปกตินะฮะประกอบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทุกข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนโอลิงให้หมดเรียบร้อยนะฮะรับประกันกรณีรั่วซึมของข้อต่อแอร์อีกหนึ่งปี ตู้แอร์ด้วยนะครับหนึ่งปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ ตัวกรองน้ำยาแอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เลือกใช้อะไรมาตรฐานของศูนย์บริการเลยนะ อันนี้ก็ของเดิม ของเดิมก็มีสติ๊กเกอร์ศูนย์บริการติดรถ ของใหม่ก็มีนะ มีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะออกไปล้างทำความสะอาดแผงด้านหน้าให้นะครับ จะได้ล้างฝุ่นด้านหน้าของแผงแอร์ให้ แผงแอร์ยังแห้งสนิทนะฮะไม่มีคราบใดๆนะฮะ น้ำยารั่วที่คอยเย็นนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ รถเสร็จเรียบร้อย ไฟหรี่ออกแล้วนะครับปิดเปิด ปิดเปิดเปลี่ยนหลอดไฟให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟให้เรียบร้อย ในรถเราก็ อบโอโซนให้นะครับอบโอโซนให้ด้วย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดเปิดนะครับ รถเข้าเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์ สี่แสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสิบสี่ กิโลเมตรครับ ไฟเบรกมือดับนะฮะอันนี้ก็เป็นไฟประตู ไฟสถานะเตือนต่างๆ ดับหมดนะฮะปกติทุกอย่าง ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะฮะ เปิดไฟหรี่ นะครับ ครบทุกอย่าง พัดลม speed สามนะครับ เดินเบาในรถ เย็นอยู่ หกจุดสี่ แอร์ตัดประมาณห้าองศานะครับ เหมือนเดิม ลงมา หกจุดหนึ่ง เดินเบานะครับ ห้าจุดแปด ถือว่ารับมืออากาศร้อนๆได้ครับ ห้าจุดหก องศาครับ ห้าจุดห้า ครับ ลงมาถึง ห้าจุดสี่ แอร์ตัดแล้วนะฮะขึ้นมาที่ หกจุดหก แล้วครับ
แบบสดนะครับ เพราะว่าเราฟังกันแบบ สด
ฉะนั้นเรื่องผู้หญิงจึงมีให้ได้เล่ากัน นะไม่ควรปล่อยปละละเลยนะคะ
ครบทุกอย่างครับ ฝุ่นออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ รถ Mazda หนึ่งจุดหก เปลี่ยนชุดตู้แอร์ แปด รายการ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร รถเสร็จ พร้อมส่งงานครับ รถ Mazda สาม เข้าเช็คแอร์ตอนเลขไมล์ สี่แสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ สิบโมงห้าสิบสองนาที พัดลม สี่ สาม สอง หนึ่ง ครบนะฮะ แอร์ตัดต่อที่ประมาณ ห้าหก องศานะครับ โอเค อย่าง ไฟ เอ ซี ติดนะฮะ มีไฟหรี่คันเกียร์นะฮะ ไม่ออก ไม่ออก โอเค ลองปิดดู ไม่อย่างนะ อ๋อ ไฟหรี่ออกข้างเดียว อืม เดี๋ยวลองดูหลอดไฟหรี่ไอ้มัน ครับ ไฟหรี่หน้ารถออกข้างเดียว ช่างเขานั่งอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ ลองดู แต่ดัง อ่า แต่ดัง โอเค เป็นหลอด หลอด หลอดแต่งหรือว่าไงฮะ อ๋อ แอล อี ดี เนาะ เป็น แอล อี ดี อ๋อ เป็นชุดแต่ง รถ Mazda สาม เช็คก่อนเติมน้ำยานะครับ อุณหภูมิเช้านี้ ยี่สิบสี่ องศา ในรถก็ ยี่สิบสี่ อ่าโอเคครับ เปิดแอร์ครับ โอเค ระบบไฟทำงานปกตินะฮะคอมทำงาน พัดลมทำงานปิดแอร์ครับ ปิดแอร์พัดลมหยุดคอมหยุด ระบบไฟปกตินะฮะ มีปัญหาเรื่องระบบน้ำยา เปิดแอร์ เติมน้ำยาเพิ่มนะครับเดี๋ยว test ดู สามขีดนะ แอร์เย็นได้อยู่ หกจุดเจ็ด คอมเพรสเซอร์ตัดต่อนะครับปกตินะตัดต่อปกติ ชาร์จน้ำยาเข้าไปสามขีดนะฮะ test การทำงานระบบแอร์ แอร์เย็นได้ หกจุดห้า ตัดนะครับตัด เร่งเครื่องครับ พอครับ โอเคนะมันยังไม่สูงจนทะลุ ระบบต่างๆทำงานดีนะวันนี้มันมันแค่ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้าองศาเนาะในรถเย็นถ้าดอมถามว่าตอนหน้าร้อนมันขึ้นมาสามสิบกว่าองศาก็โอเคละนะถือว่าโอเคอยู่คือวันนี้เราเช็คละ คอมเพรสเซอร์ดี ระบบไฟดีมีปัญหาเรื่องระบบน้ำยา อ่าเราก็แค่หารั่วให้เจอ หารั่วให้เจอแล้วก็เปลี่ยนอะไรเอาอะไรที่มันมาตรฐานใส่เข้าไปความเย็นก็ต้องได้ตามนี้ อ่ามันจะฟ้องแล้วไงว่าอะไรที่เปลี่ยนเข้าไปมาตรฐานไหม เฮ้ย ตู้ติดรถผมก่อนเปลี่ยนเนี่ยผมได้ ห้าจุดเก้า นะ อ่าทำไมหลังส่งงานให้ผม ผมได้อยู่สิบสององศา ตายเลยเปลืองน้ำมันเลยนะอ่าเปลืองน้ำมันเลย วันนี้เราต้องดูนะอุณหภูมิมันประกอบด้วย ถ้าอยู่กลางแดดรถไปจอดกลางแดดนะร้อนๆตัวถังร้อนๆมันอาจจะได้แปดได้เก้าองศาเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเมื่อกี้เราวัดที่ฐาน อุณหภูมิยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอ่า อ๋อ นี่
หลังจากยกยกหน้าปัดนะคะ ออกนะคะ ของรถ Mazda สาม นะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ ฝุ่นด้านหลังนะคะ เช็ดเสร็จเราก็ทำการเป่าฝุ่นนะคะ
เช็คดูคอมแอร์นะครับ รถเพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์มา หน้ามูเล่ก็มีสีแดงๆแบบนี้นะครับ ตัวเสื้อคอมเพรสเซอร์ยังแห้งสนิทอยู่นะครับ ด้านหน้าก็แห้งอยู่นะครับ จุดนี้ก็ถือว่ายังไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมออกมาให้เห็นนะ แต่มีเห็นอย่างเดียวก็คือมูเล่คอมเริ่มมีสีแดงๆนะฮะ
เซตอะไหล่ของรถ Mazda สาม นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด รายการนะคะ หลักๆก็จะเป็นตู้แอร์นะคะ ตู้แอร์ Expansion Valve นะคะ ตัวกรองฝุ่น ด้านล่างก็จะเป็นตัวไดเออร์นะคะ น้ำมันคอม ลูกยางโอลิงนะคะ ตามจุดที่เราถอดซ่อมหรือว่าถอดเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็มีแว็กอากาศเติมน้ำยาแอร์ แล้วก็ค่าบริการนะคะ อะไหล่เซตนี้นะคะ ก็รับประกันกรณีรั่วซึม หนึ่ง ปี หรือว่า สองหมื่น โลนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปพุทธเข้าไปพุทธเข้าไปอยู่ไรไอ้พุทธ
โอ้ปักไป
ไปไปไปหันไปหันไป
ไป
เดี๋ยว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 ให้ออกคนดิ
รถหุ่นของเราหมอ
เออ ไปไป
โอเค อันนี้ตรงตึกอันนี้ เดี๋ยวรอหาบนรอหาบน
มา
เออ
มามาเลยได้เลย
นี่สิบสองมาต้อง
A tisket, a tasket.